ว้าว มารอบสอง คูปองเหลือๆ กดไปเลยทีหนึ่ง โอ้โห ไม่มีเอฟเฟกต์ ไหนลองอีกทีดิ คูปองยังเหลือเว้ย มา เฮ้ย สกินใหม่ มา ขออีกที สกิน Miracle สักสกิน โอ้ เงินของกู คูปองของกู